หมูพอเพียง สวัสดีพี่น้อง ช่อง YouTube เกษตรหมูพอเพียงมื้อนี้ก็มาอัปเดตลิ้นจี่นอพอหนึ่งพี่น้องหลังกด กดยอด ให้กลายเป็นตาดอกพี่น้องหมายความว่าไงพี่น้องเพราะว่ากดยอดตอนนี้ ปีนี้เป็นปีที่อากาศเปลี่ยนพี่น้อง ที่อากาศหนาวที่มีความชื้นสูงพี่น้อง เพราะว่า เพราะว่าหยังเพราะว่าในความชื้นนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเปียกๆที่เขาเรียกว่าเป็นน้ำค้างพี่น้องเป็นน้ำหมอกพี่น้อง เป็นน้ำหมอกคล้ายๆกับเม็ดฝนพี่น้องเพราะเขาเรียกว่าฝนตกทั้งฟ้าเลยตกลงมาว่าฮอดพื้นเลยกลายเป็นน้ำหมอก ในในในน้ำหมอกนี่มีปุ๋ยไนโตรเจนพี่น้อง ที่มีความเข้มข้นที่ตกมาทุกวันทุกวันต้นลิ้นจี่ได้รับได้รับสารอาหารคันเฮาบ่ให้สารอาหาร ปุ๋ยสะสมตาดอกหลายพี่น้องศูนย์ห้าสิบสอง สามทีกดซอย เขาจะเกิดใบหลายพี่น้องลิ้นจี่ปีนี้เป็นปีที่เฮ็ดยากทำยากพี่น้อง เพราะว่าความชื้นในอากาศสูงแล้วก็ นี่ครับ แล้วอันท่านใดที่ให้ปุ๋ยสะสมตาดอกบ่เพียงพอเขาจะเป็นใบอ่อนเป็นส่วนมากพี่น้อง ยิ่งยิ่งช่วงกลางคันมีการแต่งกิ่งการให้น้ำช่วงเดือนธันวานี่ยิ่งมีความเสี่ยงสูงพี่น้อง ที่กิ่งหมดหมดฝนแล้วก็อย่าหดน้ำพี่น้องก็เรียกว่าให้ปุ๋ยสะสมตาดอกมาเรื่อยๆนี่ก็อยู่ทางสวนผมก็บ่ให้น้ำเลยพี่น้องตั้งแต่เริ่มเบิดฝนแล้วก็งดน้ำมาเลยเพราะว่าปีนี้มันมีความชื้นสูงนี่ครับหมอกก็แห้งนี่ครับมาเบิ่งภายในสวนตอนนี้ก็ใบเข้มที่ออกออกตอนนี้ก็ออกดอกมาเรื่อยใบก็ออกพี่น้องนี่ครับใบต้องเข้มประมาณนี้พี่น้องนี่ที่ใบเข้มตาดอกต้องปูดใหญ่พี่น้องนี่ครับนี่ครับนี่ครับบางครั้งก็เอาบ่อยู่ก็เป็นตาใบพี่น้องขึ้นมาจะเป็นกลางกลางส้มพุ่มเขาจะเป็นใบพี่น้องเดี๋ยวพาพามาเบิ่งภายในสวนพี่น้องตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกดอกก็เรียกว่าออกดอกรุ่นสุดท้ายพี่น้องนี่ครับตอนนี้ก็เขามีความพร้อมเขาก็ออกดอกดีพี่น้องดอกสวยงาม แม้แต่เขาแต่งกิ่งแต่งกิ่งหนักก็ก็ถือว่าออกคือเก่าพี่น้องนี่ครับข้อดีของการใส่ปุ๋ยกดกดยอดอ่อนให้เป็นตาดอกพี่น้อง คือหมายความว่า เขาจะไปกดบ่ให้ปุ๋ยไนโตรเจนนี่ไปทำงานหลาย กดบ่ให้ยอดอ่อนขึ้นมาก็เป็นตาดอกนี่ครับ ตาดอกเขาจะมีความสมบูรณ์พี่น้อง สูตรก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง เอาหกหกสามสองสามสองประมาณนี้นะพี่น้องจำบ่ผิดหกสามสองสามสองกับศูนย์ห้าสิบสองสามสี่ผสมกันพี่น้องนี่ก็เราฉีดช่วงออกดอกพี่น้องนี่ครับ ฉีดช่วงออกดอกเริ่มตั้งแต่ ตอนนี้ยังฉีดทันพี่น้อง ไผมีลิ้นจี่ตอนนี้ยังฉีดทันเลยพี่น้องเด้อฉีดยังต่ำอ่ะห้าวันครั้งก็ได้ ทีจักหน่อยหนึ่งพี่น้องบ่ถึงเจ็ดวันเลยพี่น้องตัวนี้ต้องฉีดที่ ที่ขึ้นพี่น้องอันเฮาบ่ทีนี่เพราะว่าหมอกแห้ง ลมลมก็บ่ซอยพี่น้องแล้วก็ หน้าหนาวลมต้องแห้งเลยพี่น้องลมพัด ความชื้นในอากาศก็สิหายไปนำปีนี้มีมีแต่ ความชื้นสูงพี่น้องการเฮ็ดลิ้นจี่ก็เฮ็ดยากคันเฮา สะสมตาดอกบ่พอเพียงพอแล้วก็ให้ปุ๋ยกด ตาดอกบ่เพียงพอ นี่ครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็ผมกดมาสองเที่ยแล้วว่าสิได้ประมาณนี้พี่น้องถือว่าใช้ได้อยู่ครับผมนี่ครับถ้าเฮากดตาดอกบ่เพียงพอนี่ครับช่วงช่วงกลางทรงผมเขาจะเป็นใบแบบนี้พี่น้องเพราะเขากลางทรงผมนี่ เป็นช่วงที่รับน้ำหมอกหลายที่สุดพี่น้อง เขาจะเกิดนี่ครับ ได้ได้รับปุ๋ยไนโตรเจนเขาจะมีความชุ่มชื้นเขาเรียกว่าเขา ได้กินน้ำทั้งใบพี่น้องเอาง่ายๆกินน้ำกินปุ๋ยทั้งใบ กินน้ำหมอกครับนี่ครับก็ไม้ก็สีงามประมาณนี้พี่น้องก็ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านก็ ใส่ปุ๋ยศูนย์ห้าสิบสองสามสิบสี่บ่ต้องผสมก็ได้พี่น้อง ใส่ศูนย์ห้าสิบสองสามสี่นำเลยครับหนึ่งขีดต่อน้ำยี่สิบลิตรเลยพี่น้อง เพราะว่ามันจะพอดีนี่ครับต้นรุ่นแรกนี่ดอกบานนะพี่น้องนี่ครับรุ่นแรกนี่ครับดอกบานผึ้งกำลังมาตอม กับ อันเขาเรียกว่าแมงกีสุดเนาะอีสานบ้านเฮาเอิ้นกีสุดกำลังมาตอมพี่น้องอันนี้รุ่นแรก